เอาไปขึ้น
ถือเลิกมาเลยครับเปิดกล้อง
ใส่แล้วเอาไปขึ้น
งานบวช ทำขวัญนาคมานี่ หลานยายแดงเลยกลางครับ
อย่าถามหาผู้บ่มา
บ้านโนนเพชร
มันสิยาก อันผู้บ่มาอย่าไปถามเพราะว่าบอกแล้วเขาอาจจะบ่ได้อยู่นี่ อันคุณยายนี่เขาไปนั่ง จุดข้อมันข้อใหม่เล็กน้อยเดี๋ยวดับก็จะค่อยว่ากันไหม เพราะว่า ช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศลม ช่วงฤดูหนาว
น้ำแก้วอะไรนี่ นี่ว่าน้ำ
แต่ละได้น้ำไม่พอพามไป
นี่นะน้ำ
เอาน้ำขวดเด้อพอตีอิ่ม
จอ
เบิ่งหุ่นพอหมอได้แมว
หลอดจอ จอหลอด
ว่ามันหุ่นน้อยๆแห้งๆสิไปเอาน้ำถ้วยเอาเจาะมาดิ เอาน้ำขวดก็จะกินง่ายพร้อม เอามานั่งพี่เอาใจมานั่งพี่ไม่งี้น้อยขยับออกมาจังหน่อย พอไงพามนั่งใส่เอาเก้าอี้มา อันนี้จุดไว้เยอะดอกเทียนดับก็ตาม เอาครับวันนี้ก็คงที่ได้เวลาเหมาะสมแล้วครับขอเรียนเชิญ คุณพ่อพามพ่อใหญ่สวรรค์พ่อพามสวรรค์พ่อสวรรค์ของเฮาได้ดำเนินการตามพิธีต่อไปครับขอเชิญครับ
เอาละครับสำหรับ ในมื้อนี้ก็ถือว่า งาน อุปสมบทลูกหลานของเฮา ก็ชื่อว่า หยังว่าชิระ พร้อมแสวงพรมแสวง ฉะนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ดีอกดีใจที่ได้เตรียมงานจัดงานให้ลูกให้หลานของเฮา ได้เข้าไปห่มผ้ากาสาวพัสตร์ในพระพุทธศาสนาเพื่อตอบแทนคุณบิดามารดา ฉะนั้นก็ ขั้นตอนก็ได้เตรียมมาฮอด การสู่ขวัญณบัดนี้ รอติ เพิ่นว่ารอคนหนึ่งเพิ่นน่ะ รอครับ
พอวะพอดิ
ขอแสดงความดีใจกับเจ้าภาพเพราะว่าเห็นพี่น้องมาหลาย บ้านเมืองงานบ้านใหญ่ท่อกันเนี่ยแต่ว่าคนบ่หลายปานนี้ <laughs> เพิ่นจังไดล่ะคือจังบ่มาหลายนะ บ้านนี้มาเฮียนสองมาสี่ไหม <laughs> เอา บัดนี้ก็ที่ได้ทำพิธี ตามประเพณีอีสานของเฮาเมื่อมีการบวชเพื่อเป็นการให้กำลังใจผูกแขน เจ้านาคเพราะว่าที่เป็นงานแต่งงานบวชก็ต้องมีการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สำหรับในบัดนี้ก่อนสิสู่ขวัญสิพาเจ้านาคว่าคำบูชาพระรัตนตรัย พนมมือเจ้านาค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุปริตวานเมตังสเมตาภทัน ตาอวิกิสกิตาปริตังปนันตุ สักเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตริเควิมา เน ทีเประเทจักขาเมตรุวนาคหเนเคหาวัตุมหิเกเต ภมมาจยันตุเทวาชราธรวิสเม ยักขาคันทัพพนา คา ติสันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุ เมสุนันตุ ธัมมสวนกโรอายัมปทันตา ธัมมสวนกโรอายัมปทันตาธัมมสวนกโร อายัมปทัน ตาสาธุข้าจะขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทวดาทั้งหลายซึ่งสิงสถิตอยู่ทุกทิศทุกสถานขอจงลงมา เป็นสักขีพยานปกปักรักษาเนื่องในงานอุปสมบทให้กับ นาควชิระ พรหมแสวง วันนี้ขอให้เจ้านาคจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกทิพาราตรีการเทินสาธุ เอาไปมานั่ง เราไปมานั่งใกล้ๆไปก็ได้
นั่งเหรอจ้าเลย
คือการทุกวันทอดบทที่ตีคองกับที่มีการบอกอยู่ดอกคนหนึ่งถ้าค่อยจะตีคองเด้อ ตอนคองเอามาอยู่นี่ใช่หรอ ตอนซีสู้นี่ตียักสามเทียซะ แล้วก็ซีสู้ให้ เพื่อเป็นสักขีพยาน ลูกค้าเทวดาเจ้าพุทธิยมสมพรเกี่ยวกับตีคอง บัดนี้ก็จะได้ว่าคำ
บ่
สู่ขวัญ ให้เจ้านาคเพื่อเป็น สิริมงคลในการอุปสมบทในครั้งนี้เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายเกิดมาต้องมีการบวชตอบแทนคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย ฉะนั้นจึงมีการทำพิธีตามประเพณีมีการสู่ขวัญผูกแขนให้กำลังใจเจ้านาค บัดนี้ได้เวลาอันสมควรผมที่ทำหน้าที่เป็นพราหมณ์เป็นหมอสูตร ทำพิธีให้กับลูกกับหลานของเฮา เป็นขั้นตอนต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี ชัยมังคลานาคีสวัสดียันโยดขอให้โหดให้หนีอันตรายลาคีให้สวงเห็นสวงให้สุนี ขอเข็นผีวินาศบริษัทนี้ไปพุทธาไปคมแพ้เตชะพุงมานธรรมบาลพันทีบ ขอให้เสนีสังคติฟุงยายเตชะยายฟุงเข็นอย่าได้เปลี่ยนนันตาลาย จักสิ่งทุกข์หายยิ่งเชื่อมตนใจกังวลเดือดร้อนสัพพะคอนหายเสีย ตั้งแต่ไหน มือนี้ ผู้นั่งไก่คองให้เจ้าตีสามที เสียงไผ่ดีให้ห้อง ว่าเอาใจ ว่าใจโย อ้าวชายโย ชายโย ชายโย สีสีสุมังเดอคาลาสุภาสวัสดี อดิเลกใจสีจงมีเด้อแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งเทพาและนาคุตเทวาบุตรเทวดา อินพรหมยมมาโรกจตุลัง ลังสีทุกที่พร้อมจากกังวานพร้อมกับภูมิ มีสถานเจ้าที่จงพร้อมกันมั่ง สมซื่นยินดี เสิงมังคลาลาสีอันวิเศษวันนี้พระเกศเข้าสู่ราศีเป็นวันดีสุดขนาดอินทผาสพร้อมตียางตั้งนาวางเดิน นาคูพร้อมเป็นหมู่โยสนหลอนพระอาทิตย์จรจันทเลิศ อังคารถือมหาชัยพุธพฤหัสไปเป็นยอดศุกร์เสาร์ได้อุตตมาโช พร้อมลัคนาวันนี้ตามตำราว่าได้เลิก คือไว้ชื่อว่าอุตตมาราศี เป็นวันดีวันดีที่อามุตตโชค อุตตมาโยอุตตมาราชา อุตตมาชัยยัง อุตตมาเศรษฐา วันนี้เป็นวันลาภา อันลำเลิศ ประเสริฐเป็นมงคลคุณแต่งดีแต่งแล้วพาควันแก้ว จึงเงามา นี้ทั้งเท้าพญาเสนาและอำมาตย์ มีทั้งเด้อ นักปราชญ์พร้อมหมู่มวลมา มีทั้งลุงตาพ่อแม่เฒ่าแก่โว งสาพี่น้องเอ๋ยหอมกันมา ซ้อนหลอนอยู่ทวนลา ไหลลังเทกันมา มีทั้ง หญิงชายและสาวเบาใจคิดเอาหากยินดี เพื่อจะมาบาสีสู่ขวัญให้แก่เจ้านาคเจ้าจะได้พัดภาคจากห้องเคหา เจ้าจึงได้ลา บิดา มารดาออกไปบวชสั่งผนวดในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นทุกครั้งเด้ออนิจจังอนันตาก็มันเที่ยงหูบิดเบียงไปมาเอ้ยเป็นอนิจจาก็เลิศแล้ว บ่ได้ว่า หนุ่มแก่ชราก็หูบังเกิดโลหะและพยาธิบ่ได้ขาดจะมองละนัง เจ้าก็ชีเห็นคนมีดามารดาได้เลี้ยงมาแสนยาก เลี้ยงลำบากทุกวันคืน แต่อยู่ในเด้ออูทอนของแม่ลำบากแท้เงินนั้นเหยื่อละจานหนักห่วงทอง กินของเผ็ดแสบหอนแม่เจ้าคอยเพียรโนด แม่เจ้าทรมาน ทดเมื่อยแห้งแม่ทรงลาเท้าถือผ้าอยู่ในท้องอยู่ในคัน ของแม่แม่ก็หิวอยากสมเป็นลมซ้ำบ่ได้กิน อยากแนวใดแม่ก็สั่นดินดิน ได้กินแน่ก็ยังไข้ ที่ไปสายมา ใส่ก็เมื่อยแห้งแม่ทรงลา มี บุตรตาอยู่ในท้อง เป็นสายเลือดเจ้าของแม่ทนได้ จนท้องแก้งลุยถึงกำหนดแล้วล่ะแม่ใกล้ถึงวันสิคลอดแล้วแม่ทั้งยานสันสาย เจ็บแพงหลาย ยามเจ็บท้องเจ็บยาวยาวสาวใหญ่ใหญ่ อันใจหลงบ่ฮอดทองแม่นอนดินอยู่ผู้เดียว
นี่นั่ง เห็นนี่
ทั้งเลี้ยวหลัง แม่เลี้ยวหน้า พวกพี่น้องเพิ่นมา คอยเอิ้นถ้าถามข่าวสาวมือไปใส่พี่น้องจนลงห้องให้เพิ่นฟัง เจ็บไปหลังเจ็บมาหน้าคือมันดาสิตายจุ่มมรสุมแม่ก็มืดแปดด้านป่านนั้นว่าแม่เฮา ย้อนจิตน้ำลูกเต่า ผู้ที่อยู่ในครรภ์ ตกถึงวันของมารดาได้จิตลายบ่มีแล้ว หน่อยหนึ่งแซวแซวเวินว่าบุตาเอ้ย ลูกสิอวยปัดว่าลูกงมทองจังเห็นมองว่าบ่ตาย แม่จึงไฟมืออวม เอาตาเอ้ย ขึ้นมาลำขาวหรือดำและแหล่ได้แลแล้วก็อุ่นใจ บัดนี้จึงได้ตัดสายแห่ของบุตตาเป็นเวลา พอหมอเลิกงามก็ดีแล้วจึงได้ตัดสายแห่จึงได้แผ่สายบือลังคนถือเอาขันมาตักน้ำลาง ลังคนจึงไปเอาผ้าผืนกว้าง มาตุ่มห่อแม่กะอุ้มเจ้าใส่ในอกแม่กะยกเจ้าใส่ในอูอุ้มสีสักสีสู่ให้กินนมแม่นอนสมลูกแล้ว กัน ว่าเลี้ยงไงแล้ว กันว่าเลี้ยงไงแล้วพอหูแล่นไปมาตามภาษีภาษาของเด็กน้อยสลอนนาใหญ่เป็นคนเจ้าก็จิตกังวล กังแขนหนักหน่วงแน่นอยู่ในใจ จิตอะไร เด้อพอแล้ว คิดเดวเดวว่าอยากบวชในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นคุณบิดามารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยิ่งเจ้าก็จึงอำลา สหาออกไปบวช สร้างผนวดเป็นสัมมเนร เจ้าก็เฮียนเราสิกขาบททศศีลาอันวิเศษได้แล้ว บัดนี้อายุเจ้า ได้เข้าเขต20 ปี บอละบวนคักแน่กุงเท่าแก่จึงจัดหา บอกสถาน ทั้งพี่น้องบอกพวกพ้องและมิตรสหายบางพ้องสัตว์พระหลายได้เสื้อศาสตร์บางพ้องได้บาทและผ้าสบงบางพ้องได้ถงและน้ำเต้าไม่เท่าและขันตาลปัดมีตัดเล็บและกองเข็ม ดินสอเด้อเครื่องบริขารบริโภค บางพ้องได้ตกถ้วยและขันที เล็กจานดีอันคมกามีทั้ง เสื้อสาดอาสนะมีทั้งที่ขาและหมากเมืองดูหลากเรื่องบริขาร เป็นของเจตนาทั้ง อันรำยิ่งเพื่ออยากเห็น หน้าแก้วมิ่งพระเมตไตร ขออย่าได้ทั่วละไว้ อยู่ในโลกขอให้พ้นจากทุกโศกอยู่สวัสดี ผู้นั่งไก่ควางให้เจ้าตีสามเท ยังไปดีให้พอ มเอ่ยว่าเอาใจ ว่าใจโยน อ้าวชายโย ชายโย ชายโย อโรคาทวนหา ปฏิภาณทวนหกอธิปัจจยาทวนเกตจงเสด็จลงมา รักษาแห่งเจ้าตาบต่อเท่า5,000 วาสา บัดนี้สิได้มีการเอิน เชิญเอาขวัญเจ้านาคเข้ามาสู่ให้มาอยู่ไกลๆอย่าไกลข้างวางเคียง ขวัญจะได้อยู่นิ่งให้วิ่งแล่นเร็วพัน ตกถึงวันทำบาสีสู่ขวัญของเจ้า อย่ามัวเมา มัวข้างกลางทางมันบ่แม่น ให้มาอยู่ในแขนยามพี่น้องปลูกไฟขวัญเจ้าอย่าลักหนี ขวัญอย่าได้ลักลีไปเน่าอยู่ตามเทืองอยู่ตามเฟือง หน้าโนนปลากระโดนดอนติ้วยามควันอยู่ยังเขาบ่มีคนสินำสอง มือนี้พ่อกับแม่พร้อมกับญาติพี่น้อง นั่นมีความประสงค์ได้จัดงานมือนี้หาให้ผู้ส่วน ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นอยู่ในเขตเขาเขียวไปคนเดียวบ่มีเพื่อนก็ให้มาสามือนี้วัน นี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นอยู่น้ำดินลม ขวัญเจ้าไปโถมมูลิงข้างเท่าฟุ้งนกเข้าและเสือสิงควายกระทิงและแหกสร้างขวัญเจ้าไปเขาทำกวางมูผู้หาทะลังป่าสัตว์ใหญ่สื่นสอยใส่มายาเอ้ยดูตาการสะพู ผักบุ้งงูบัวท้องท้องจิตหอมห่วงเฮาเชิญขวัญเจ้า ว่าให้มา ขวัญเอ่ย
ว่าเด้อขวัญเอ้ย
ให้เจ้ามาอยู่ในกายทุกเมื่อให้มาอยู่ในเนื้อทุกยาม
มานะขวัญนาค
อย่ามีความกังวลและเดือดร้อนอย่าทั้งขอนในใจให้เจ้ามา เฮียนเอาภาวีนัยหัตถาไขหอดทุ่งแกงยอดโซดา ให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่งเป็นเจ้านั่งพิจารณาขอให้ได้เป็นท่านสมภารเด้อบุญกว้างอยู่สืบสั่งในธรรมจัตตโลธรรมา วัฏันตีขอให้เจ้านาค จงมีอายุยืนยาววันนาขาวผิวพองสุขสองเรือลายพลากายกำลังใจจงมีมาขอให้เจ้านาคจงมีเดชาดังแสงพระสุริยะอาทิตย์ประสิทธิเตโช โภคาธิราช เป็นดังอินทิราเท้าผู้มินทั้งแดนดินอ่อนอ่อนน้อม ทุกท่านพร้อมสาธุการมาหวยทานสมซื่นย่อยกยืนของดีย่อองค์กาสุลี ตั้งต่อ ชิดหัวพอสมพานถวายอาการทุกเมื่อเงือแก้วเงินคำบูชานำทุกคำเศร้า ตาบต่อเท่าถึงสวชีวังมีวังของสืบสางว่ามาเดือว่ามา เดือ
มาเด้อขวัญเอ้
โอ้
ย
ขวัญเอ๋ย บัดนี้ขวัญเจ้ามาฮอดแล้ว ให้เจ้าอยู่สวัสดี นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อยามาพันพันให้อยามาไกลคอยรู้ลาบได้ องค์เอกมหาคุณหมุนกันมาเนืองแนนแสนพันปียาได้ละให้ชนะพุงมันเตชะตุภวัง ชัยยมังคลาชัยยมหามงคลสุขสมบูรณ์จงมี แก่เจ้า อย่ามีเท่าแก่ชนะ เด้อผู้นั้นใจกองให้เจ้าที่สามเย เสียงไผดีให้ห้อง ว่าเอาใช้ว่าใช้โย เนอเอาใช้โย
ชัย โย
ใช
ชัยโย
้โย ใช
ชัยโย
้ โย บัดนี้แนวใดดีพามก็ว่าไปแล้ว อย่าได้เต้าพาโล เด้อเจ้านาคอย่าได้โศก นางเสียสิ่งบ่ดีอย่าจะเว้าขอหยุดเศร้าไปเพียงนี้เสียงบ่ดีที่คงอวย ให้ลาบลาบรวยรวยถึกหวยลัตเตอรี่ พี่น้องมาเด้ออยู่นี่ให้รวยเกินผู้สู่ คน เด้อสา
สาธุ
มีแนว ไอ้มีปอน เอาก็ได้แน่นก็ได้
เจ้าหรอเจ้าหรอดิ
ไปกับปอนหนัก
โอ้ย